แต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะคุยกับคุณคือเรื่องราวชีวิตของคุณ
ครับ
เห็นบอกว่าณตอนต้นคือคุณพ่อเนี่ยคือรับไม่ได้เลยในเรื่องของ
เพศที่สาม
ของเพศของเรา
ใช่ครับผม
คือคุณพ่อเป็นแบบนักเลงเก่าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่คุณพ่อเป็นเหมือนนักเลงหัวเมืองใต้ครับผมเป็นเป็นเป็นเด็กใต้นะ
โอ้
แล้วคุณพ่อหน้า
ครับ
ครับ
หวานอย่างนี้ไหม
พ่อผมได้แม่มาเยอะ <laughs> ก็ได้ว่าสวยเหมือนแม่
ไม่พ่อเป็นนักเลงหน้าหวานอย่างนี้
แล้วบอกว่า
ไม่ได้หวานเลย
ตอนเด็กๆคือมีปัญหากับคุณพ่อเยอะมากเลยเหรอครับยังไงบ้างฮะ
ครับผม ตอนเด็กๆก็คือว่าคือเด็กใต้ครับโตมาก็คือเรียนรำมโนราแต่เด็กแล้วก็ด้วยความที่คุณแม่ครับเป็นครูสอนนาฏศิลป์ด้วย
โอ้
ก็เลยซึมซับกับตรงนี้มาตั้งแต่เด็กรู้สึกชอบครับไม่เคยเรียนเลยนะฮะไม่เคยเรียนแต่ว่ารำได้ทุกอย่างอาศัยการซึมซับเอาแต่ว่าก็คุณพ่อก็กีดขวางทุกอย่างอย่างเช่นตอนนั้นอยู่ป สี่ ครับจริงๆมันจะย้ายสายเนี่ยต้องไปป
ครับ
หก ใช่ไหมฮะแต่พ่อกระทันหันครับย้ายตั้งแต่ป
ครับ
สี่ เทอมสองเลยเพื่อตัดปัญหาในเรื่องของการที่จะไม่อยากให้เราเป็นเพศที่สามเพราะว่าไม่อยากให้อยู่กับวงการตรงนี้แล้ว
เขาเขา อ๋อคือเขาเห็นว่าพอเราจะไปเข้านาฏศิลป์เข้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
จับย้ายโรงเรียนเลย
จับย้ายโรงเรียนเลย
ไม่อยากให้ลูกไปเรียนทางนั้น
ไม่อยากให้เลย
ตีเราไหม
ตีครับผมใช้ใช้คำว่าไม่ตีด้วยอะไรดีกว่า
ไม่ตีเท่าไหร่
ใช่เพราะด้วยความที่เขาเป็นนักเลงเก่าอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างจะรักลูกรักลูกเนี่ยก็คือต่างต้องตีเลยถ้าเป็นคนใต้อะไรเงี้ย
ครับ ก็คือถ้าเห็นว่าตุ้งติ้งปั๊บตี
ตี
แล้วสุดท้ายพอลูกจะเข้านาฏศิลป์จับย้ายโรงเรียน
มีอะไรตี จะตีก่อนครับก่อนย้าย
มีก่อนย้ายด้วยแล้วพอย้ายไปเป็นไงบ้างครับ
ก่อนย้ายไปก็เป็นหนักกว่าเดิมครับเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่แล้ว
เพราะว่าอยู่ไกลจากคุณพ่อ
ก็อยู่ไกลกันแล้วแบบเขาเรียกไกลตา
ก็ยิ่งทีนี้เปิดโอกาสให้เราได้อยู่ชมรมนาฏศิลป์อะไรอย่างนี้เลย
ถูกต้องครับเต็มตัวเลยทีนี้
นะฮะจุดเห็นบอกว่าจุดแตกหักจุดหนึ่งคือการที่เข้าไปบอกกับคุณพ่อเรื่องของความรู้สึกตัวเอง
ใช่ครับก็คือการที่แอบรักรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นผู้ชายครับแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนนะฮะแต่ไปบอกเขาไปบอกพ่อเฉยๆว่าอยากเป็นแฟนกับคนนี้
ครับ ฮะ
<laughs> ซึ่งเป็นผู้ชายซึ่งไม่รู้
คุณไม่คุณไม่กลัวเหรอคุณไม่กลัวคุณพ่อตีเหรอ
เออทำไมเราถึงกล้าบอกตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นกี่ขวบคะ
ตอนนั้นอยู่ม สี่ ครับอยู่มสี่ใช่
ไม่กลัวพ่อตีเหรอ
ก็คือไม่รู้อะไรเหมือนกันตัดสินใจที่จะพูดครับว่า
คือมันรู้สึกว่ามันอึดอัดแหละแล้วเราก็คงอยากจะแน่นอนเราอยากจะบอกว่าเรารู้สึกยังไงและนี่คือตัวตนของเราจริงๆจากการบอกครั้งนั้นเป็นไงครับ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง ผิดคาดครับต้องบอกว่าผิดคาดมากตอนแรกคือคิดในใจแล้วว่ายังไงก็โดนตีใช่ยังไงก็โดนแน่แบบ
โดนแน่
แต่ผิดคาดคือพ่อร้องไห้ ร้องไห้ในที่นี้คือร้องไห้แบบหนักมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกว่า ลูกคนหนึ่งที่ ไม่ได้สนิทกับพ่อไม่ได้อะไรกับพ่อขนาดนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย เขาเสียใจกับการกระทำของเรามาก
เราไม่ได้เสียใจที่ตัวเราเป็นแบบนี้แต่เราเสียใจว่าเราทำให้พ่อของเราเสียใจ
ครับผม เสียใจใช่ครับผมก็เลยหลังจากนั้นเขาคงซึมซับมาตลอดครับก็เลยพูดกันถึงว่าถ้าหากว่าเรียนจบเมื่อไหร่ก็อยากมีชีวิตแบบไหนมีเลยเพราะว่าเขาบอกว่าความสุขของเราคือการที่เขาให้เห็นเรามีความสุข
ทุกวันนี้ความสัมพันธ์กับคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมกับกับพ่อตอนนี้ก็ก็คุยเล่นกันตลอดเวลาล่าสุดก็อย่างกับแฟนคนปัจจุบันอะไรเงี้ยพ่อก็มีการพูดขึ้นมาว่าแฟนหล่อนะซึ่งแค่คำเล็กๆคำเดียวครับว่าแฟนหล่อนะอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นคำที่แบบเหมือนโลกของโฟที่มีต่อพ่อที่กลายเป็นสีดำอะไรเงี้ยมันกลายเป็นสีแบบมันค่อนข้างจะมีสีสันขึ้น
มันมีความหมายต่อลูกมากนะครับ
มีความหมายต่อลูกมากครับผมใช่
การยอม
วันนี้เห็นบอกว่าที่มานี่ก็บอกคุณพ่อไว้
บอกคุณพ่อไว้ครับว่าจะมาออกรายการของช่องวันสามสิบเอ็ดเพราะว่า
ซึ่งคุณคุณพ่อเป็นแฟนช่องเป็นแฟนคลับช่องวันเหรอฮะ
เรียกว่าตั้งแต่แบบรายการแบบยุคแรกๆเลยอะไรเงี้ยใช่ครับผมของรายการนี้
อ๋อแต่คุณพ่อไม่รู้ว่าเป็นรายการอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ตอนแรกนึกว่าออกแบบรายการร้องเพลง
<laughs> วันนี้เห็นบอกว่ามาเพื่ออยากจะมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อ
ใช่ครับผมก็ อยากจะบอกพอว่า ขอบคุณตลอดเวลาที่ผ่านมา ต่อให้เด็กคนนี้มันอาจจะไม่ได้น่ารักเท่าไรแต่ว่าอยากจะบอกพอว่ารักพ่อมากนะครับ
ชื่นใจ
ผมอยู่ในรายการนี้มานานนะฮะรายการของเรายืนหยัดเพื่อให้ทุกคนเปิดรับความแตกต่างในเรื่องของเพศเรื่องของของความต้องการทางเพศของแต่ละคนไม่เหมือนกันรสนิยมทางเพศของเราไม่เหมือนกันสิ่งที่เราทำได้คือการยอมรับที่จะมีความสุขไปด้วยกันยอมรับกันหัวเราะไปด้วยกันเข้าอกเข้าใจกันนะครับผมเห็นความเจ็บช้ำน้ำใจของ แอล จี บี ที คิว หลายคนที่มาในรายการของเราความเจ็บช้ำไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นเขาแบบนี้แต่เขาเจ็บช้ำเพราะเขาทำให้คนที่เขารักเสียใจซึ่งนั่นนั่นมันมันทำลายจิตใจของคนคนหนึ่งที่เป็นลูกเป็นอย่างมากผมเข้าใจเรื่องนี้มากแล้วก็ขอบคุณที่มาเล่าเรื่องราวนี้เพราะเราเห็นความน่ารักจริงของคุณพ่อที่แน่นอนตอนต้นในเมื่อเขาอาจจะรับไม่ค่อยได้แต่เมื่อสุดท้ายเขารู้ว่าลูกมีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นเขาก็จะค่อยๆยอมรับมันและสุดท้ายครอบครัวก็จะกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งถามแม่ๆด้วยหนึ่งฮะคือคือแน่นอนประเทศของเราเดินทางมาไกลมากเลยนะครับแม่จากแต่ก่อนแน่นอนเรื่องของความแตกต่างทางเพศเนี่ยยังไม่ค่อยเปิดรับกันสักเท่าไหร่เลย มายุคนี้คุณแม่ถามแม่ว่าในฐานะแม่ถ้าวันหนึ่ง ลูกเราเดินมาบอกแม่ว่า แม่ครับแม่ครับหนูชอบเพศเดียวกับหนู หรือผมชอบเพศเดียวกับผม ความรู้สึกของแม่เป็นอย่างไรและแม่อยากจะบอกลูกว่ายังไงบ้างครับแม่
ตามสบายเลยลูกขอให้ลูกเป็นคนดี ในสิ่งที่ลูกเป็นลูกรู้สึกอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดอะไรเลยมันเป็นสิ่งที่สวยงามด้วยซ้ำในการที่ลูกยอมรับออกมาอย่างเงี้ย ตอนที่ไปบอกพ่อไปสัตว์บอกกับพ่อนะนั่นน่ะพ่อก็เห็นความกล้าหาญของเรา ใช่ไหมคะพ่อจากที่ไม่ยอมรับจากที่พยายามจะฝืน เขาเห็นเลยว่าลูกฉันกล้าหาญมากที่กล้าบอกฉันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาจะขัดขวางต่อไปไม่ได้แล้ว ความแม่เข้าใจว่าความรู้สึกพ่อเขาเป็นอย่างนั้นนะเพราะ
ครับ
พ่อเขาเป็นนักเลงไง นักเลงคนจริงเจอคนจริงที่แบบว่าไม่ยอมรับสารภาพในสิ่งที่รู้อยู่เต็มอกว่าต้องโดนตีแน่ๆกลับเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าความกล้าหาญของเราได้พิสูจน์ให้พ่อเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้เสียหายหรือไม่ได้ไม่สวยงามอะไรเลย จริงๆแค่ยอมรับแค่นั้น ลูกเราไม่ได้ไปฆ่าคน ลูกเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันชั่วร้าย
ขอบคุณครับแม่
น่ารักมาก
แม่อีล่ะครับ
พ่อ ตัวแม่อีทนั้นเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้ว เพราะว่าประจักษ์แก่ใจว่าสูตรสำเร็จของความรักไม่ใช่หญิงกับชาย จะชายกับชายหญิงกับหญิง แต่ถ้าลูกไปครองคู่กัน แล้วสุขมากกว่าทุกข์แค่นี้มันสุดยอดของชีวิตแล้วลูก
โอ้ ขอบคุณครับแม่แม่ดาวล่ะครับ
อะไรก็ได้ ขอให้ลูกเรามีความสุขเท่านั้นพอเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อยากให้เขาเรียกอะไร ไม่ไม่ทำร้ายสังคมเขาเรียกอะไรคืออย่างที่โยพูดนะถูก
ครับ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
คือเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเลวร้าย แล้วสิ่ง
อืม
อันนี้ฝากไปถึงคุณพ่อด้วยว่า ใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะจริงๆรู้อยู่เต็มอกว่าลูกเราเนี่ย ไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น แต่วันหนึ่งลูกเรากล้าหาญแล้วกล้าที่จะเดินมาบอกกับเราแบบนี้มันคือมันการเปิดเปิดปุ่มนะสวิตช์ให้เปิดกว้างไปแล้วก็ยอมรับในตัวตนเปิดเปิดเปิดใจออกมาแล้วลูกก็กล้าที่จะมาพูดกับเราอันนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดเลย ดีมากแล้วก็บอกไปถึงคุณพ่อด้วยว่าคุณพ่อยอดเยี่ยมมากคุณพ่อนักเลงตัวจริง
ขอบคุณมากครับ อ่ามันมาเป็น อ่าแน่นอนเด็กๆหลายคนก็เราอาจจะไม่เข้าใจคุณพ่อคุณแม่หรอกบางครั้งมันมีความกลัวอยู่ว่าเอ๊ะพ่อแม่จะรับได้ไหมในสิ่งที่เราเป็นเหมือนอย่างอาไก่เองก็ฝ่าฟันมา อย่างยาวนานเหมือนกัน
ก็ดี
เกี่ยวกับเรื่อง
คือฟังแม่ๆแล้วก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มใจอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ฟังเรื่องราวของน้องอะไรเงี้ยอย่างตัวเราเองเนี่ยเราก็โชคดีที่พ่อแม่ไม่ดุขนาดนั้น
อืม
ไม่คือเวลาฟังเรื่องน้องๆแบบเออเนี่ยดูสิ เราอะเป็นทุกข์นะแต่คนอื่นเนี่ยเขาทุกข์กว่าเราอีก
ครับ
เราก็เลยเข้าใจน้องๆคือใช่เลยอยากจะบอกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังไม่ไม่เข้าใจในตรงนี้นะครับว่า
มันมันอาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บปวดผมเข้าใจนะผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายผมเข้าใจผู้ใหญ่ด้วยพ่อแม่บางคนก็
ครับ
แน่นอนในยุคสมัยของเรามันแตกต่างกันคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหการที่ลูกเราแบบไปชอบเพศเดียวกันมันเป็นเรื่องทรมานหัวใจของพ่อแม่มากเนี่ยเข้าใจว่ามันคงยากที่จะยอมรับแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะยอมรับด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับเราก็เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มองสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราเป็น
ครับ
นะครับแค่นี้ครับ
โอ้ และสิ่งหนึ่งนะฮะก็อยากให้ลูกๆทุกคนได้ฟังด้วยเหมือนกันว่าไม่มีอะไรที่พ่อแม่จะปวดใจได้เท่ากับการที่คุณไม่มีความสุขในการเป็นตัวของตัวเองแหละครับนั่นคือหัวใจของพ่อแม่ทุกคนที่จะมอบให้กับลูกฉะนั้นการได้พูดคุยกันการได้เปิดเผยความรู้สึกกันผมว่าเป็นเรื่องดีและเป็นเรื่องที่ควรจะทำเพื่อให้ครอบครัวของเรากลับมาน่ารักและสามารถเปิดใจคุยกันได้จริงๆนะครับเป็นกำลังใจกับทุกครอบครัวนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับที่มาพูดถึงเรื่องราวครอบครัวของคุณซึ่งมันมีความหมายผมเชื่อว่ามีความหมายกับใครหลายคนที่ดูรายการนี้อยู่ขอให้ความรักที่มีอยู่ตอนนี้นะครับสวยงามยั่งยืนตลอดไปเลยนะครับขอเสียงปรบมือกับคุณโฟครับ
งอนตลอดไป